โอ้โห ตัวเนี้ยแสงมันจ้าเหลือเกิน เปิดให้ดูเลย โอ้โห นี่ครับ เป็นไฟถนนโซล่าเซลล์แล้วราคานี่ บางคนบอกว่ากี่พัน ราคาไม่ถึงพัน ตัวนี้ครับ เป็นไฟถนนหลอดไฟที่มันสว่างอ่ะ เพราะว่ามันเป็นหลอดไฟชนิดแอปเปิลแหมเป็นแบบว่าเป็นนูนๆ อ่า เวลาตอนซื้อมาครั้งแรกอ่ะ มันจะปิดอยู่ ท่านกดเปิดให้มันสว่างปุ๊บ อ่า แป๊บนึง กด อ่ากด อ่า สมมติมันปิดซื้อมาปิดนะ กดเปิดให้มันสว่าง อ่า ลองเอาไปวางไว้กับพื้นก่อนก็ได้ เออ บางครั้งกดเปิดไม่สว่าง เพราะว่าแผงมันยังได้รับแสงอยู่ เพราะว่าบางคนซื้อไปปุ๊บติดตั้งอยู่บนเสาเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วกลางคืนไม่ติดเอง เพราะว่าลืมกดเปิด แนะนำนะ ลองเอา เอาแผงไปวางไว้ในที่มืดแล้วก็กดเปิดให้มันติดก่อน มาอยู่ในที่สว่างมันก็จะติดเองอัตโนมัติ ตัวนี้ถือว่าคุ้ม ใครสนใจเลยนะ ผมปักตะกร้าให้แล้วครับ เนี่ยครับผมได้ตัวนี้มาแบบว่าอลังการมากเลย เป็นไฟหัวเสาโซล่าเซลล์ครับ ปกติไฟหัวเสาอะมันจะหลอดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ เซน ตัวนี้เป็นรุ่นแบบรุ่นใหญ่บิ๊กจัมโบ้ สามสิบ เซน มาพร้อมพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ตัวนี้ติดตั้งไม่ยาก อ่า ใครแบบว่าเนี่ย ใครแบบว่าอยากจะเดินสายไฟก็เดิน หรือจะไม่ต้องเดินก็ได้ครับ เพราะว่าความสว่างอ่ะมันอยู่บนหัว เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่ กระพริบกระพริบกระพริบเนี่ยกำลังชาร์จอยู่ เดี๋ยวกลางคืนนะมันก็จะติดเอง อ่า อันนี้มันเพิ่งชาร์จ ผมเพิ่งได้มายังชาร์จไม่เสร็จ ก็เดี๋ยวใครอยากรู้ว่ามันติดแล้วเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วย อ่า ตัวเนี้ยร้านเนี้ยซื้อบ่อย เออครับ มันเสียก็เคลมได้ เออ เนี่ยโดยปกติอะไฟหัวเสามันไม่ค่อยเสียหรอก อ่า หายากอยู่นะ ปกติเราจะเจอแต่ ยี่สิบ เซนเนาะ อันนี้เป็นแบบรุ่น สามสิบ เซน ใครสนใจเนี่ยผมปักตะกร้าให้แล้วครับ ทุกคนผมได้ตัวนี้มาใหม่ครับ คือผมจะชอบสะสมไฟโซล่าเซลล์ ดูข้างหลังอะซื้อไปทั่วนะอ่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่อ่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบเอ็ด เซน ท่านฟังไม่ผิดครับ หกสิบเอ็ด เซน ปกติอะมันจะมี ห้าสิบห้า สี่สิบสอง อันนี้เป็น หกสิบเอ็ด เซน แบบว่าใหญ่กันเลยทีเดียวอ่าข้อดีของอันใหญ่คือแผงมันก็ใหญ่ตาม ตัวนี้เป็นแผง monocrystalline อ่าใครกลัวไม่ตรงปกนะ กดติดตามช่องผมเลย ผมซื้อมาเล่นเยอะเนี่ยโซล่าเซลล์อ่าร้านนี้ของตรงปกและราคาไม่แพงด้วยนะ ท่านเห็นราคาแล้วท่านตกใจ ผมยังตกใจเลยอ่ากดปักตะกร้าให้แล้วอ่าตัวเนี้ยก็ลองดูตัวเลือกตัวเลือกมันเขียนไว้ สอง ล้านวัตต์ ซึ่งมันไม่จริงหรอกเออสองล้านวัตต์หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคือกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีตัวเลือกเต็มไปหมดเลย เลือกไอ้ตัวที่เขียน สอง ล้านวัตต์แล้วหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยเออไอ้ร้านเนี้ยสเปคบอกตรง เพราะว่าบางบางร้านนะผมเคยกดไปปุ๊บมันบอกว่า หกสิบเอ็ด เซน กดสั่งเหลือ สี่สิบสอง เซนเออตอนดูตัวเลือกตัวเลือกดีๆ ตัวนี้เขียนว่า สอง ล้านวัตต์ ใครสนใจเลยนะ ผมปักตะกร้าให้แล้วครับนี่ไฟ ยู เอฟ โอ รุ่นใหม่ถือว่าโอเคกันเลยทีเดียว โอ้โห ได้ตัวนี้มาใหม่ครับ ไฟโซล่าเซลล์ ยู เอฟ โอ อ่า ผมซื้อมาเยอะเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่โอเคเลย ข้อเสียของร้านเนี้ย